สวัสดีวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัว ป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ และ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,235.85 จุด ปิดติดลบไป 10.36 จุด คิดเป็นติดลบ 0.83% มูลค่าซื้อขายสุทธิ 42,206.62 ล้านบาท นักลงทุนสถาบันและนักลงทุนต่างชาติเป็นฝ่ายขายนะครับ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์และนักลงทุนในประเทศเป็นฝ่ายซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการ เมื่อวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ต่างชาติขาย 1,381.17 ล้านบาท กองทุนขาย 1,643.42 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 201.42 ล้านบาท และรายย่อยนักลงทุนภายในประเทศซื้อ 2,823.17 ล้านบาท ส่วนทางฝั่ง TFEX นักลงทุนต่างชาติขาย 8,561 สัญญา โดยกองทุนซื้อ 4,223 สัญญา และรายย่อยซื้อ 4,338 สัญญา ในภาพรวมของทั้งตลาดมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active และเป็นหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 12 หลักทรัพย์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น WHA ปิดติดลบไปมากถึง 19% ร่วงลงมา 90 สตางค์ยืนราคาที่ 3 บาท 70 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 3,833 ล้านบาท และกลุ่มแบงก์กดดันตลาดนะครับ KTB ปิดติดลบไป 40 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 23 บาท 60 สตางค์ BBL ติดลบ 2 บาทยืนราคาที่ 153 บาท 50 สตางค์ KBank ปิดติดลบไป 1 บาท 50 สตางค์ยืนราคาที่ 157 บาท 50 สตางค์ SCB ก็ติดลบไป 50 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 125 บาท 50 สตางค์ ส่วน TTB ไม่บวกไม่ลบยืนราคาคงที่ อยู่ที่1บาท96สตางค์ หุ้นในกลุ่มกราฟก็กดดันตลาด กราฟปิดติดลบไป1บาท50สตางค์ยืนราคาที่51บาท50สตางค์ อินทัชปิดติดลบไป2บาท25สตางค์ยืนราคาที่82บาท75สตางค์ส่วน Advance ไม่บวกไม่ลบ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงคงที่อยู่ที่286บาท AOT ปิดติดลบไป1บาท50สตางค์ยืนราคาที่42บาท หุ้น True ปิดติดลบไป80สตางค์ยืนราคาที่12บาท CPO ติดลบ25สตางค์ยืนราคาอยู่ที่51บาท75สตางค์ หุ้นในกลุ่มปตท. PTT ไม่บวกไม่ลบ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงยืนราคาคงเดิมที่32บาท25สตางค์ PTTEP ติดลบไป1บาท50สตางค์ยืนราคาที่125บาท ส่วนหุ้นท็อปและ PTTGC ราคาปิดเชิงบวก หุ้นท็อปบวกไป50สตางค์ยืนราคาที่25บาท75สตางค์ PTTGC ปิดบวกไป20สตางค์ยืนราคาที่18บาท50สตางค์ เดลต้าปิดบวกไป1บาทยืนราคาที่76บาท BCP ปิดบวกไป1บาท50สตางค์ยืนราคาที่37บาท25สตางค์ หุ้นที่ปิดเชิงบวกอีกตัวหนึ่งนะครับ BDMS ปิดบวกไป10สตางค์ยืนราคาที่23บาท40สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น WHA รองลงมาได้แก่หุ้น True และอมตะปิดติดลบไป 5% ร่วงลงมา1บาท45สตางค์ยืนราคาที่23บาท80สตางค์ มูลค่าซื้อขาย473ล้านบาท หุ้น RCL ก็ปิดติดลบไป 5% ร่วงลงมา1บาท50สตางค์ยืนราคาที่25บาท25สตางค์มูลค่าซื้อขาย116ล้านบาท หุ้น PIN ปิดติดลบไป 6% ร่วงลงมา50สตางค์ยืนราคาที่6บาท85สตางค์มูลค่าซื้อขาย81ล้านบาท หุ้น The One Enterprise ปิดติดลบไป 9% ร่วงลงมา30สตางค์ยืนราคาที่2บาท86สตางค์มูลค่าซื้อขาย32ล้านบาท Kerry Express ปิดติดลบไป 8% ร่วงลงมา10สตางค์ยืนราคาที่1บาท4สตางค์มูลค่าซื้อขาย2ล้านบาทเศษ หุ้นที่ปิดราคาในเชิงบวกและติดเข้ามาใน 20 Top Gain มีหุ้นที่ทำราคา ceiling คือไฮโดร ราคาเพิ่มขึ้น5สตางค์ขึ้นมายืนที่21สตางค์มูลค่าซื้อขาย 900,000 บาทเศษ หุ้น LIT ปิดบวกไปมากถึง 24% ราคาเด้งขึ้นมา13สตางค์ขึ้นมายืนที่ราคา66สตางค์มูลค่าซื้อขาย2ล้านบาท หุ้น BCP ปิดบวกไป 4% เด้งขึ้นมา 1 บาท 50 สตางค์ยืนราคาที่ 37 บาท 25 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 1,021 ล้านบาท NCAP ปิดบวกไป 17% ราคาดีดขึ้น 26 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 74 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 103 ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาดมีหุ้นที่ติดเข้ามาแล้วก็ทำ Impact ในเชิงบวก 5 ตัวแรกได้แก่ Delta CPF IVL TFG และ BCP Impact ในเชิงลบ 5 ตัวแรกได้แก่ True AOT Gulf WHA และ InTouch ในวันนี้เราจะไปส่องหุ้น WHA นะครับ ราคาร่วงลงมารุนแรง และมีมูลค่าซื้อขายมากถึง 3,833 ล้านบาท โดยติดเข้ามาเป็นลำดับหนึ่ง ทั้งใน Most Active และ 20 Top Loss เรามาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับหุ้น WHA กันก่อนนะครับ ภาพนี้เป็นอินโฟกราฟิกจากทันหุ้น .com หุ้น WHA ราคาดิ่งแรง โบรกชี้กำไร Q4 ปี 67 ต่ำกว่าคาด แต่มองแนวโน้มปี 68 ยังเติบโต ส่วนอีกข่าวหนึ่งจากหุ้น smart.com WHA ร่วง 13.91% Spin-off บริษัทลูก WHAID เข้าตลาด กำไรสุทธิปี 67 หด 1.5% หุ้น WHA เดินหน้าส่ง WHA Industrial Development หรือ WHAID เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เสนอขายหุ้น IPO 970.518 ล้านหุ้น สัดส่วน 22.73% WHA จะยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไม่น้อยกว่า 75.95% ตั้งเป้ายอดขายที่ดินในนิคมจำนวน 2,350 ไร่ ในปี 2568 คาดงบลงทุนภายใน 5 ปีที่ 37,000 ล้านบาท พร้อมปรับโครงสร้างถือหุ้น WHAUP ส่วนผลงานปี 67 กำไรสุทธิ 4,359.4 ล้านบาท ลดลง 1.5% จากปี 66 ที่มีกำไรสุทธิ 44,025.7 ล้านบาท ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน หุ้น WHA บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน ใน part นี้ก็จะเป็น part ที่ 3 นะครับ หุ้น WHA ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทเป็นผู้นำในการให้บริการแบบครบวงจรที่ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้าในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการด้านโลจิสติกส์ โดยสามารถจำแนกส่วนธุรกิจได้เป็น 4 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่ 1 ธุรกิจโลจิสติกส์ กลุ่มที่ 2 ธุรกิจพัฒนานิคมอุตสาหกรรม กลุ่มที่ 3 ธุรกิจให้บริการสาธารณูปโภคและพลังงาน และกลุ่มธุรกิจที่ 4 ธุรกิจดิจิทัล อีกทั้งบริษัทยังมีนโยบายในการขายสินทรัพย์เข้ากองทรัสต์ WHART WHAIR และ WHABT เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนในการพัฒนาโครงการในอนาคตของบริษัทอย่างต่อเนื่อง และได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ของกองทรัสต์และกองทุนรวม นอกจากนี้บริษัทยังมีนโยบายลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผ่านการลงทุนในกองทรัสต์และหรือกองทุนรวม เพื่อผลตอบแทนในรูปเงินปันผลสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตามราคาตลาด 68,755 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 1,567 ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2555 เข้ามาด้วยราคา IPO 13 บาท 25 สตางค์ ราคาพา 10 สตางค์ ซึ่งแต่เดิมราคา IPO 13 บาท 25 สตางค์ และมีราคาพา 1 บาท มีการเปลี่ยนแปลงราคาพาล่าสุดจาก 1 บาทเป็น 10 สตางค์ และมีผลในวันที่ 6 พฤษภาคม 2558 ปัจจุบันบริษัทมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 41,785 ราย ซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตเพียงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 และมีผู้ถือหุ้นรายย่อยอัปเดตข้อมูลเพียงวันที่ 11 มีนาคม 2567 มีรายย่อยถือหุ้นทั้งหมด 40,793 ราย คิดเป็นฟรีโฟลต 67.53% ผู้ถือหุ้นใหญ่ของหุ้น WHA ยังเป็นคนเดิมนะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 1 นางสาวจรีพร จารุกรสกุล ถือหุ้น 23.29% ลำดับที่ 2 นางสาวชัชมน อนันตประยูร ถือหุ้น 9.03% ลำดับที่ 3 บริษัทไทย NVDR จำกัด ถือหุ้น 8.13% ส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่ตั้งแต่ลำดับที่ 4 ลงมา ถือหุ้นต่ำกว่า 5% ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับสุดท้ายลำดับที่ 19 และลำดับที่ 20 ถือหุ้นในจำนวน 0.52% เท่ากัน ได้แก่กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และกองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นระยะยาว ปัจจุบันหุ้น WHA มีค่า PE 12.66 เท่า PBV 2.01 เท่า ปันผล 4% ROA 9.03% ROE 16.48% DE Ratio 1.55 เท่า EPS 0.21 และค่าเบต้า 1.10 บริษัทถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ข้อมูลโดยทั่วไปของบริษัท แสดงให้เห็นว่าหุ้น WHA เป็นหุ้นที่ดีมีปันผล แต่ราคาอยู่ในโซนแพง ปัจจุบันราคาร่วงลงมาอยู่ในโซนที่ค่อนข้างถูก โดยราคาหุ้นในปัจจุบันมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีไป 2 เท่า ค่า PE ไม่แพงนะครับ หนี้ของบริษัทก็มีจำนวนไม่มาก มีหนี้เพียง 1 เท่าครึ่ง กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีพอใช้ การปันผลของหุ้น WHA ก็มีการจ่ายปันผลทุกปีเป็นประจำ ปีละ 2 ครั้ง ครั้งล่าสุดขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 จ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ 0.0669 บาท งบการเงินประจำปี 2567 และงบการเงินไตรมาสที่ 4 ก็ออกมาแล้ว ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 แต่ราคาหุ้นมี Dilution Effect ในวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 คือเมื่อวานนี้ ราคาหุ้น WHA อยู่ที่ 3 บาท 70 สตางค์ โดยราคาหุ้นในปัจจุบันยังแพงกว่ามูลค่าจริง 2.01 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ 2 บาท 33 สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น WHA เป็นภาพใน Time Frame Year นะครับ หุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2555 ราคา IPO 13 บาท 25 สตางค์ ตอนนั้นราคาพาอยู่ที่ 1 บาท แต่ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงราคาพาอยู่ที่พาละ 10 สตางค์ มีผลเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2558 ราคาหุ้นเมื่อเข้าตลาดทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 79 สตางค์ ราคาไฮสูงสุดเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ 6 บาท 20 สตางค์ สำหรับในปีนี้ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 5 บาท 55 สตางค์ ร่วงลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 3 บาท 48 สตางค์ ราคาปัจจุบัน 3 บาท 70 สตางค์ ส่วนภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Quarter ก็ขยายใหญ่ขึ้นมานิดนึง ขยายใหญ่มาอีกนิดนึงใน Time Frame Month เราก็จะพบว่าหลังจากราคาหุ้นขึ้นไปสูงสุดที่ 6 บาท 20 สตางค์ ราคาหุ้น WHA เปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงมาได้ 4 เดือนแล้วนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่ 3 บาท 48 สตางค์ ส่วนภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week หุ้น WHA ทำราคาต่ำสุดใน Time Frame Week ไว้ที่ 2 บาท 84 สตางค์ ซึ่งในช่วงนั้นอยู่ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 หลังจากนั้นก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น จนขึ้นมาสูงสุดที่ 6 บาท 20 สตางค์ ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 เมื่อวานนี้ราคาร่วงลงมาค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น WHA ใน Time Frame Day เราจะเห็นว่าแนวรับสำคัญของหุ้น WHA จะอยู่ที่ราคา 4 บาท 78 สตางค์ ซึ่งเป็นราคาที่อยู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2567 หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาหุ้นทะยานเพิ่มขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ 6 บาท 20 สตางค์ แล้วค่อยๆถอยลงมาหลุดแนวรับสำคัญ หลุดลงมาทีละแนวนะครับ ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหลุดแนวรับ 5 บาท 55 สตางค์ และมาหลุดแนวรับสำคัญ 5 บาท 10 สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมกราคม 2568 มาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 4 บาท 78 สตางค์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 40 สตางค์แล้วกำลังเด้ง rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 4 บาท 78 สตางค์แต่ไม่ผ่านลงมาพักตัวบริเวณ 4 บาท 60 สตางค์แต่เมื่อวานนี้หลังจากมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ซึ่งประกาศงบการเงินเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ เมื่อเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ หุ้นเปิดราคาที่ 4 บาท 22 สตางค์ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ 4 บาท 32 สตางค์ เปิดกลับกระโดดลงมานะครับ ร่วงลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 48 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดเด้งขึ้นไปปิดที่ราคา 3 บาท 70 สตางค์ สถานการณ์ของหุ้น WHA ก็ยังดูไม่ดีนะครับ ใครจะเข้าไปเทรดเล่นเก็งกำไรก็ควรจะรอ wait and see รอให้หุ้นทำฐานให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับ แนวรับถัดไปต้องไปดูที่ Time Frame Week เราจะพบว่าแนวรับถัดลงไปอยู่ที่บริเวณราคา 2 บาท 84 สตางค์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ลึกพอสมควรนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ ราคาสูงสุดอาจจะกลับคืนสู่สามัญ ใครจะเข้าไปรับก็ไม่ต้องรีบ หุ้นในขาลงยังไม่มีความแน่นอน รอให้หุ้นลงมาสร้างฐานให้เสร็จซะก่อน ค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งก็ยังไม่สาย หุ้นตัวใหญ่ๆก็ถูกเทขายเป็นประจำต่อเนื่อง ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปแจ็คพอตที่หุ้นตัวใด ข่าวร้ายพร้อมจะมาทุกเวลา ใครจะเข้าไปเทรดหุ้นและลงทุนในหุ้นในช่วงนี้ ก็ต้องระมัดระวังวางแผนให้ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ